สวัสดีครับวันนี้ จะ ไปเที่ยวเกาะล้านนะใช่ไหม เกาะล้านพัทยานะครับนี่เป็นท่าเรือนะครับ คนเยอะมากขนาดวันอังคารนะครับเนี่ยกะว่าแบบคนน้อยนะครับนี่ น่าจะเป็น ฤดูท่องเที่ยวของไทยแล้วแบบคนเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนต่างชาตินะครับคนไทยก็มีแต่ก็ไม่เยอะ นี่เป็นทางเข้านะครับ นะฮะ ป้าย พัทยา แบบ สวยมากครับแต่ก็ร้อนร้อน ร้อนจริงๆครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือ ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเรือนะครับ ก็ สุ่มเอาครับ ไม่ได้จองตั๋วไม่ได้อะไร กะว่าคนน้อยไง เดี๋ยวไปดูที่ท่าเรือข้างในอีกทีนะครับ เมื่อกี้ด้านหน้าแบบว่าคนเยอะมากครับแต่ข้างในก็ เออนะฮะฝั่งกับหลังไว้ เหมือนไปยืนออกันอยู่ โอ้น้ำแบบสวยบรรยากาศดี กำลังเร่ง น่าจะได้ยืน นู่นก็ได้ หลังๆไม่ต้องใส่เสื้อใช่ไหมเนี่ย อ่า ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเรือเริ่มออกแล้ว เมื่อกี้เร่งหน่อยไม่รู้ภาพสั่นนะ ไม่ได้ใส่กันสั่น ถอยเลยถอยเลย ชนเดี๋ยวได้ยินเอง เรือกำลังถอยนะครับ คนเยอะมากครับ ชาวต่างชาติแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกผมดูอาคารไอ้เรือลำนั้นนะครับผมเข้าใจว่าเป็นอาคารอยู่กลางแบบปลายทางสะพานอะไรอย่างเงี้ยความจริงมันเป็นเรือนะครับ ที่ว่าแบบเป็นอาคารท่าน้ำอะไร สวยดีจริง หนูดูตรงนู้นดิมีคน เหรอ
ไปท่าหน้าบ้าน
อ๋อเหรอ ไม่รู้หนูไม่บอกอ่า
เดียวกันนั่นแหละ ขากลับค่อยกลับ
คนเล่นร่มเยอะมากอะ ไอ้มันที่นี่นะครับ ถ้ามามันจะมี เรือสปีดโบ๊ทนะครับ เขาจะคิดคนละสองร้อยห้าสิบสามสามร้อยอย่างเงี้ย แต่แต่ถ้าเรามานั่งนั่งเรือใหญ่นะ ที่ผมนั่งอยู่เนี่ย มันจะสามสิบบาท ก็ราคาจะไม่แพง นั่งประมาณกี่นาทีนะ สี่สิบ อ่ะฮะ ออกแล้ว สวยแบบเหมือนไม่ใช่พัทยา ผมก็เพิ่งเคยไปนะครับ ครั้งแรกเลย เนี่ย ออกมาจากทางนู้นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะล้านแล้วนะครับ นี่ เรือมาส่งปุ๊บก็กลับเลยฮะ นู่นนะเดินต่อไปนู่น ก็เดี๋ยวว่าไปเช่ามอเตอร์ไซค์ครับ เช่ามอเตอร์ไซค์ขับรอบเกาะ วันนี้ก็มาแบบไปกลับนะครับ ออกมาประมาณห้าโมง ห้าโมงเช้านะครับ แล้วก็จะกลับห้าโมงเย็น วิวบรรยากาศดีมากครับ แต่ร้อน ใครที่กลัวดำก็ต้องป้องกันกันหน่อยนะครับ ผมเฉยๆ ผมเลยชิวๆ เนี่ยน้ำใสน่าเล่น น้ำใสเห็นทรายเลยนะครับ ก็มาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ คนหนาแน่น วิวเกาะล้านนะครับ ด้านล่างเป็นป้ายนะครับเนี่ย สวยมาก นี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับเนี่ย กลายเป็นจุดชมวิวว่าคนเยอะด้วย นี่ขนาดวันอังคารนะครับเนี่ย คนเยอะมาก ตรงนี้หาดนวลนะครับ ก็มีแต่ชาวต่างชาตินะ อ๋อนู่นฝั่งนั้นอยู่พัทยาเห็นไกลๆฮะแต่ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ทรายที่นี่ละเอียดนุ่มเท้ามากเลยครับ ทรายที่นี่ละเอียดนุ่มเท้ามากนะครับ ละเอียดมากอ่ะทราย ละเอียดมากจริงๆครับ นุ่มเท้ามาก แบบเดินแล้วสบายเท้า ถึงชายหาดจะน้อยไปหน่อยนะตรงนี้นะเดี๋ยว จะไปหาดอื่นอีก ถนนที่นี่นะครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่ออิฐบล็อกมั้ง เป็นทั้งทั้งเกาะเลยนะครับผมขับมานี่ เป็นแบบอย่างนี้ทั้งเกาะจริงนะเดี๋ยว ให้ดูอีก หน่อย ก็มันก็สวยไปอีกแบบนะครับแล้วก็ไม่เป็นหลุมไม่ไม่เป็นบ่อด้วยนะครับก็แบบเรียบอ่ะ เนี่ยเป็นอิฐอิฐบล็อกมาประกอบ ต่อกันทั้งเส้นเลยนะครับทั้งเกาะเลย ที่ขับมานะครับ ก็สวยดีครับ
เท่าไหร่คะ สองร้อยหกสิบค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะครับ ก็มาท่าเรือ ที่นี่เขาเรียกว่าท่าเรือหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ ไปซื้อตั๋วที่เรือเลยครับ ก็สามสิบบาทนะครับกลับพัทยานู่นพัทยาฝั่งนู้นนะ ก็ ถ้ามาที่นี่ก็จะ เตือนไว้นิดนึงนะครับว่า อยู่ฝั่งฝั่งพัทยานะครับท่าเรือที่พัทยาจะ หาตู้ เอ ที เอ็ม กดยากมากแล้วมันจำเป็นต้องใช้ เงินสดเป็นบางที่นะครับเราก็ อย่างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องเตรียมเงินมาสักหน่อยนะครับ ส่วนมาข้ามมาเกาะแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม เยอะอยู่ครับก็หากดได้ ก็รับโอนได้อะไรเงี้ยครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ